สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมนี้กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ โอเค นะใครที่กำลังจะเริ่มต้นนะคะ งานใหม่ธุรกิจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โดดเด่นมากๆก็คือเหมือนกำลังจะได้เริ่มได้ทำอะไรที่นะคะข้องเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติต่างภาษา มันเป็นทางเลือกนะคะ คุณอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะ เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ เกี่ยวกับบริษัทที่มีผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาอุปถัมภ์เอ็นดูนะคะ ก็เป็นได้รายได้ดีด้วยนะคะ ดูหน้าที่การงานรายได้ดีแต่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ถูกใจอะไรบางอย่างเราเหมือนกันเลยทำให้เราลังเลใจอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้นะคะ ดูเป็นการตัดสินใจที่ยากนะคะ ดูลำบากใจ ดูเป็นการตัดสินใจที่ยาก เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน ไม่โดนใจตรงนี้อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของคุณอยู่เหมือนกัน เลยทำให้ลังเลใจ นั่นนะคะไพ่ก็บอกออกมาแล้วว่าไอ้สิ่งที่ทำให้ลังเลใจเนี่ยเออบริษัทมันใหญ่ขึ้นหรืองานมันใหญ่ขึ้นธุรกิจมันใหญ่ขึ้นจริง แต่ว่าดูเหมือนว่าจะยากอยู่เหมือนกันอาจจะเป็นอะไรที่ดูความรับผิดชอบมากนะคะหนึ่งหรืองานมันดูยากขึ้น challenge ขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะต้องเดินไกลเดินทางไกลอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือเป็นยางานที่ดูค่อนข้างเหนื่อย แต่ดูดีนะ ดูดีแต่ดูคุณยังลังเลใจจังนะคะแต่ก็ว่าดูรายได้ดีหน้าที่การงานดีนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เอ็นดูดีด้วยอืม จริงๆก็ลองตัดสินใจดูนะคะบางท่านบางคนอาจจะเป็นแบบ ธุรกิจใหม่ๆที่ทำเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะแต่ก็ว่าดูดีนะดูแล้วคุณทำอ่ะน่าจะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้กับทางเลือกนี้ได้เลยนะคะแต่ดูแบบดวงผู้ใหญ่เด่นมากนะบางท่านบางคนอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆที่ไปเกี่ยวข้องกับแบบโลกออนไลน์นะคะไปดิวติดต่อต่างประเทศนะคะอะไรลักษณะประมาณนั้นติดต่อองค์กรใหญ่ๆที่ต้องไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ดีนะคะดูดีนะเนี่ยโดดเด่นเรื่องคนอุปถัมภ์มากๆเลยนะคะเดือนนี้อืมเพราะฉะนั้นเรื่องการงานของคุณนะคะในเดือนนี้นะใครที่มีความอึดอัดใจหรือการงานที่มันค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรเนี่ยมันจะมีบุคคลที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการงานได้ดีด้วยในช่วงเดือนนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะภาพการเงิน การเงินอย่างที่บอกนะไพ่เน้นมากเลยเรื่องธุรกิจใหม่นะคะงานใหม่ทางเลือกใหม่ๆของคุณเนี่ยดูรายได้มันดีหรือดูว่ามันเห็นเงินที่ค่อนข้างจะโอเคมากด้วยนะคะ อ่ะบางท่านบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่วางแผนนะคะวางแพลนที่จะเดินทางไพ่ชัดมากนะมีไพ่ The Chariot นะคะมีไพ่การเดินทางมี plan มี plan แต่อย่างที่บอกบางท่านอาจจะหมายถึงงานที่ต้องไปทำต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางแบบข้ามจังหวัดหรือต้องเดินทางบ่อยหรืออะไรลักษณะประมาณนี้นั่นแหละอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ลังเลใจแต่มันเป็นโอกาสทางการเงินน่ะอืมก็อยู่ที่เราเราต้องลองตัดสินใจดูนะคะว่ามันโอเคไหมแต่ถ้าถามกุ้งกุ้งเชียร์นะคะดูว่าแบบโอเคเลยดูองค์กรดีหรืองานธุรกิจดีรายได้ดีนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงานเลยนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภโดดเด่นไหมโอ้โห The Devil นี่ขึ้นแบบทุกราศีเลยนะในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภได้อยู่นะใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะใช้ตัวเลขเกี่ยวกับตัวเรานี่แหละวันเกิดเราตัวเลขอะไรที่ข้องเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะสามารถที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะมีโอกาสนะคะลองเปิดดวงดูนะอย่างมงายหรืออย่ามากเกินไปเอาแค่แบบพอประมาณคนจะมีโชคคุณเปิดดวงคุณก็ได้รับโชคแล้วนะคะไม่จำเป็นที่ต้องไปแบบทุ่มเท เยอะแยะหรือไปผูกติดยึดติดจนเกินไปนะคะโอเคเรามาดูเรื่องความรักความรักคนโสดโดดเด่นเรื่องของการตัดสินใจเหมือนกันนะดูว่าคุณเนี่ยมีทั้งหนึ่งคนไกลคนไกลคนต่างชาติต่างจังหวัดเดินทางบ่อยเนี่ยแต่คนนี้ลักษณะดูขี้หึงขี้หวง <laughs> นิดนึงแล้วมันทำให้หนักใจลำบากใจหรือบางทีมันก็เบื่อเบื่อนะกับการที่เขามีความหึงหวงเรามากจนเกินไปหรือเปล่าส่วนอีกช้อยส์นึงเนี่ยเขาบอกเป็นคนธาตุดินธาตุดินก็คือชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะคนนี้ก็ดูดีคนนั้นก็ดูใช่นะเพราะฉะนั้นมันมีสองช้อยส์หรือมีทางเลือกนะคะเข้ามาให้คุณในช่วงเดือนนี้ก็ลองดูค่ะสำหรับคนโสดนะไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกหกไพ่ชัดจริงๆนะคะเป็นไพ่ที่ต้องเลือกและเลือกยากในบ้านกับคอนโดดีทั้งคู่เลยก็ดูโอเคทั้งคู่แต่กุ้งว่าหนึ่งในสองคนนี้มีคนที่ใช่สำหรับคุณนะใช่หมายถึงคุณสามารถที่จะแบบตัดสินใจคอมมิตที่จะคบกันอย่างเงี้ยได้เนี่ยเป็นไพ่คู่รักชัดเจนนะคุณเลือกคนไหนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจและดูมีอนาคตไปต่อกันได้นะคะเขาจะพาคุณไปสู่สังคมที่ดีเขาจะมีความชัดเจนมีความผูกพันกันอะไรกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวโสดนะคะเดือนนี้คุณสามารถชัดเจนในเรื่องของความรักได้แล้วแต่ก็อยู่ที่การเลือกและการตัดสินใจของเรานี่ล่ะค่ะสำคัญที่สุดเลยนะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะ คนที่มีคู่แล้วระวังหน่อยนะ เขาบอกว่าจะมีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นลักษณะคนเก่าๆกลับมาวนเวียนทำให้เป็นปัญหานะ เป็นปัญหานะคะ ระหว่างคุณกับคนรักได้ มีการทักมาติดต่อมาจากคนในอดีตนะคะ มาทางเราหรือมาทางเขาก็ตามเนี่ย แต่มันก็ดูเป็นปัญหาเพราะมันเกิดความลำบากใจและเกิดความไม่พอใจได้ ต้องระวัง สองนะคะ อาจหมายถึงมีคนต่างวัยที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตซึ่งเหมือนกันเลยนะ มันทำให้เกิดความอึดอัดใจไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเข้ามาทางไหนก็ตามนะคะ อืม ต้องระมัดระวังปัญหาอันนี้นิดนึงเนี่ย เป็นไพ่พายุฝนเข้ามาในชีวิตคู่ของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ มันมันมีความกดดันในเรื่องคนในอดีตนะคะ แต่จะมองอีกมุมนึงอ่ะ ก็ต้องระวังเรื่องอะไร อย่าพูดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีต ปัญหาเก่าๆเดิมๆ เรื่องเก่าๆเดิมๆ เอากลับมาเป็นปัญหาทำให้ ทำให้ความสัมพันธ์มันดูแย่ อย่าขุดคุย อย่าเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆมาเป็นประเด็นเป็นปัญหา การที่จะขุดขึ้นมาเป็นปัญหาหรือเอากลับมาเป็นปัญหาคุณแก้ไขกับปัจจุบันดีกว่านะคะ หรืออะไรก็ตามเก่าๆที่มันมีการวนกลับมาหรือคนต่างวัยอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังมันค่อนข้างเป็นปัญหา ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมันดูกดดันจังเลยอ่ะนะต้องระวัง ส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้ สุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะคะนะอาจจะมีอาการปวดท้องมวนท้องมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง มีความผิดปกติเกี่ยวกับช่วงท้องนะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะกระเพาะอาหารหรืออะไรก็ตามนะคะ มีปัญหาหรือมีความผิดปกติเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับมือและแขนด้วยเนี่ยเป็นไพ่มือและแขนทั้งนั้นเลย มีการปวดมือปวดแขนนะคะอ่าต้องระวังเรื่องของมือและแขนด้วยเหมือนกับว่าจะมีปัญหาด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ ระวังเรื่องอะไรไพ่อยากแนะนำเรื่องอะไรอีกคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนนะคะ จริงๆไพ่ก็บอกว่าปัญหาใดๆก็ตามนะที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้คุณจัดการแก้ไขมันได้ด้วยตัวเองบางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรา control ไม่ได้หรอกเราจัดการไม่ได้หรอกไม่ค่ะถ้าเป็นปัญหาของเดือนนี้นะ คุณยังไม่ได้ลงมือแก้ไขมันต่างหากนะคะคุณอาจจะมัวคิดแต่ว่าเอ้ยเราจัดการไม่ได้เรา control ไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้นั่นนั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้พยายามหรือลองที่จะแก้ไขมันหรือเปล่าจริงๆการแก้ไขถามว่ามันหายเลยไหมมันอาจจะไม่ได้หายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรื่องของปัญหาน่ะแต่ยังไงมันดีขึ้นแน่นอนขอเพียงแค่คุณต้องลองลุกขึ้นมา พยายามที่จะแก้ไขมันดูแล้วมันจะดีขึ้นที่คุณเห็นได้นะคะโอเค ภาพรวมบทสรุปนะคะที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มไพ่บอกยังไงระวังนิดนึง เดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนไกลอยู่นะนะคะ ห้าดาบเข้ามาเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ work นะคะกับการที่จะไปมีปัญหากับคนไกลหรือคนที่ลักษณะจะเป็นผู้ใหญ่ เพราะดูว่าเราจะเสียเปรียบหรือว่าจะเสียหายได้ ความเสียหายเป็นอะไรทำให้เรานี่แหละไม่สบายใจลำบากใจ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงทุกกรณีที่จะไปมีปัญหาอะไรกับผู้ใหญ่เนี่ยปิดตาข้างหนึ่งไปซะ อย่าไปสนใจ อย่าไปย้ำคิดย้ำทำกับปัญหาใดๆที่ผู้ใหญ่นำมาหรือเราเครียดอะไรเกี่ยวกับปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเนี่ยพยายามปล่อยวางหรือปิดตาข้างหนึ่งไปซะนะคะ มันก็จะผ่านไปแต่การที่เราไปไฟไม่ยอมไม่ได้ไม่โอเคอย่างเงี้ยคุณเสียหายนะคะหนึ่งเลยลำบากใจหนักใจไม่สบายใจมาแล้ว และอาจจะเสียหายมากกว่านั้นด้วย ก็หลีกเลี่ยงน่าจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เรามาดูการทำบุญเสริมดวงกัน เดือนนี้ทำบุญอะไรด้านไหน ถ้าใครคิดไม่ออกนะคะ ก็ให้ไพ่ช่วยแนะนำได้ แต่ถ้าใครมีในใจอยากจะทำบุญอะไรอยู่แล้ว คุณก็ทำตามสไตล์ของเราได้เลย การทำบุญทุกอย่างก็เป็นผลดีหมดละนะคะ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือการ การทำบุญทุกอย่างอ่ะ ทุกศาสนาทุกสัญชาติก็คือสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นการอะไรที่เป็นสิ่งดีเรื่องดีๆทำไปเถอะนะมันส่งผลบวกกับคุณแน่นอน แต่ถ้าคิดไม่ออกอยากจะทำบุญด้านไหนดีหนึ่งอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับนะคะ การถวายผ้าไตรแล้วก็ถวายที่กรวดน้ำนะคะ ก็จะดีมากๆสำหรับคุณเสริมเรื่องงานเรื่องเงินมากๆเลยนะคะอ่าทำบุญด้านนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมเรื่องความสำเร็จเรื่องการเงิน เรื่องปัญหาเรื่องคนปลดล็อกปัญหาต่างๆได้ดีด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แนะนำ guideline เนาะให้เราได้ระวังแล้วก็เตรียมรับมือกับเรื่องต่างๆได้ดีนะคะ ค่ะมีเรื่องไม่สบายใจอยากจะถามอะไรถึงใครเรื่องอะไรนะคะ ได้หมดมา add Line มาคุยกันนะคะที่ Line at K U N G C H A E ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย